สวัสดีครับ พบกับรถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับ สำหรับวันนี้เอกมาเอาใจสาวกวีโก้นะครับอ่าสำหรับ คันนี้เป็น สี่ ประตูสีดำสวยๆเลย ต้องบอกว่า รถคันนี้ปีเก่านะครับ แต่ยังเก่าอยู่เลย ก็สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G นะครับ ปี สองพันห้า เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ที่สำคัญขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยสำหรับคันนี้นะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดรอบคัน แล้วก็รายละเอียดภายในสำหรับเจ้าคันนี้กันเลยนะครับ อืม ใหม่มาก ใหม่จริงๆ สวยด้วย ต้องขออภัยในความ ย้อนแสงนิดนึงนะครับอ่า สำหรับด้านหน้าของเขาเนี่ยกระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้า แบบสองชั้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบธรรมดานะครับ ให้ชุดแต่งเป็น ชุดกรอบโครเมียมมาให้นะครับ อ่าสัญลักษณ์โตโยต้า ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบธรรมดานะครับ ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับกันชนหน้าก็จะเป็นรูระบายอากาศใหญ่ๆแบบนี้เลย อืม ที่สำคัญมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกมาให้ อืม นี่ มีกระจก ด้านข้างมาให้ด้วย จมูกเด่นเป็นสง่าเลยอ่า สวยมากครับคันนี้ มาดูในส่วนของตัวด้านข้างรถต่อไปเลย อื สำหรับ นี่นะครับ ล้อของเขาเนี่ย สายยาง สองสี่ห้า ขอบ สิบหก นะครับ เป็นล้อแม็ก แบบแต่งแบบโฟร์วีลมาให้นะครับ โช้คของเขาก็แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะมีสนิมไปบ้างก็ตาม การใช้งานนะครับ อายุการใช้งานนะครับ ก็รถมือสองก็มีสึกหรอเป็นธรรมดานะครับอ่า มาดูในส่วนของกระจกนะครับ เป็น กระจกไฟฟ้านะครับ มาให้มาแบบโครเมียมมาให้นะครับ สีลักไฮลัก นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ มือจับด้านขอบประตูนะครับ เป็นมือจับแบบโครเมียมมาให้นะครับ ที่สำคัญมีชุดแต่งโครเมียมแบบนี้เพื่อกันรอยขีดข่วนมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสูง ก็ให้ความสะดวกสบายมาเป็นบันไดข้างนะครับอ่าบันไดปีนขึ้นรถนะครับ แล้วก็ มีในส่วนของกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนี่ คันนี้บอกเลยว่าให้ชุดแต่งมาจัดเต็มมาก อ่าก็เป็นโนบาหลังแต่งนี้มาให้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ นี่ ทางเราเนี่ยทำกันชนหลังมาให้ใหม่นะครับ แบบ เท่ๆเก๋ๆแนวๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้อ่ะ สติกเกอร์ สี่คูณสี่ ของเขานี่ยังอยู่ครบถ้วนสัญลักษณ์ Toyota Hilux Vigo นะครับตัว G มาในรูปแบบของโครเมียมนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามให้มาท้ายกระบะนะครับ มือจับของเขาเป็นมือจับแบบโครเมียมกันเลย อ่า กระบะแม็กไลเนอร์นะครับ มีมาให้ครบนะครับ ที่ยึดสี่ด้านนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง สำหรับเจ้าสี่ประตูคันนี้นะครับ รถเนี่ยเป็นสีดำภายในของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทามาให้นะครับอ่า อืมภายในสภาพใหม่มากครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะครับ พวงมาลัยสี่ก้านอ่ะ อันนี้เป็นที่วัดบูทติดตั้งมาให้นะครับ ในส่วนของเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ของเขาเนี่ยเขาจะให้มาในแบบ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ หน้าจอทัชสกรีนก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยสำหรับคันนี้ก็ จบเลย เจ้าของเก่าเขาทำมาให้ใหม่เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ manual แบบธรรมดานะครับ แอร์ manual แบบธรรมดา เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็อันนี้เป็นเกียร์ โฟร์ wheel นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลย อ่ะ เกะก็ให้มาเกะบนแล้วก็เกะล่างนะครับ ที่จับมือยึดมีมาให้ครบเลยที่สำคัญ ไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสารเนี่ยก็ถือว่าดีเลยมีติดตั้งมาให้สองที่นะครับ เป็นไฟกลางรถแล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็มีที่เก็บของให้ด้วย อ่า ที่บังแดดมีครบนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีเทาอย่างนี้เลย เขาจะให้ชุดแต่งมาเป็นแบบ ลายลูกไม้มาเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า สภาพคือใหม่เอี่ยมมากสำหรับเจ้าคันนี้ ปีเก่าแต่ไม่เก่า เอ้ย ตีปีเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะครับสำหรับคันนี้ อืม เดี๋ยวไปสรุปราคาด้านหน้ากันดีกว่า สำหรับ Toyota Hilux Vigo นะครับสำหรับคันนี้รถปี สองพันห้า เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถปีเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะ อ่า ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาที่เพจ รถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับ หรือที่รถมือสองกาญจนบุรีทรงพลรวมยนต์นะครับ ติดต่อมาได้ที่ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หก เจ็ด สอง สาม สอง นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถออกรถได้ทุกอาชีพเลย ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็สามารถออกรถกับทางทรงพลรวมยนต์ของเราได้นะครับ ก็ใครมีปัญหาด้านใดนะครับ ก็มาปรึกษากันพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำเลยครับ ก็ใครที่สนใจติดต่อมาเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะครับ เอกอยากมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนเร็วๆนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามเอกกันเยอะๆนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ